คุณผู้ชมคะมากันที่คู่ดราม่าคู่นี้กันบ้างนะคะสำหรับนิกกี้ ณฉัตรและก้อยอรัชพรเป็นเรื่องขึ้นมาจนได้จากภาพจากรายการแชร์โลมาเนี่ยภาพเนี้ยทั้งหยอกทั้งล้อเดี๋ยวจะมีภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นนะเนี่ยภาพหอมแก้มก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะ
หอมหัวหอมหัว
คะว่า ความสนิทชิดเชื้อความเล่นหัวกันได้เนี่ยกลายเป็นดราม่าเพราะว่ามีชาวโซเชียลหลายคนเขามองว่าฝ่ายชายนิกกี้เนี่ยจู่โจมเกินไปหรือเปล่าบางคนเนี่ยใช้คำแรงนะถึงขั้นขนาดบอกว่าเป็น sexual harassment หรือการคุกคามทางเพศกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนิกกี้เองพูดถึงเรื่องนี้แบบชัดเจนนะคะยืนยันว่าไม่ใช่การคุกคามทางเพศอย่างแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะฝ่ายหญิงสมยอมเขาว่าอย่างนี้
แต่แล้วเขาขออนุญาตกันก่อนแหละ
ใช่เขาก็มีการคุยกันก่อนส่วน
เพื่อนกันน่ะ
plan เขาดาวปีใหม่กับก้อยนะคะรวมถึงสถานะของทั้งคู่จะอัปเดต status ใช้คำว่าแฟนได้หรือยังอันนี้นิกกี้เขาจะว่ายังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
ถ่ายคลิปครับมาถ่ายแชร์โลมาครับกับน้องก้อยครับบางทีผมหมั่นเขี้ยวเขาไงผมก็ชอบแบบว่าหอมแขนเขาอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆผมหอมแขนหลายคนนะเจนนิเฟอร์คิมตุ๊กกี้อะไรเงี้ยไม่ขอครับมันอยู่ที่ feel พี่มันขอไม่ได้พวกนี้มันต้องแบบว่า feel ถ้าขอเนี่ย feel มันไม่ได้แล้วใจผมอยากทำครับพี่คนด่าเขาเพราะเขามาอยู่กับผมอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นห่วงความรู้สึกเขามากกว่าแต่ถ้าเกิดตัวเราเฉยๆด่ามาเลยถ้าจะด่าขอแรงๆอย่าเบาบางทีบอกว่า sexual harassment พี่ต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยฝั่งตรงข้ามเขาเล่นด้วยไหมเพราะอีกฝั่งหนึ่งยินยอมครับไม่เคยฝืนใจใครผมพูดเลยก็คือคุยกันอยู่ถ้าเกิดเธอว่างฉันว่างเดี๋ยวเขาดาวด้วยกันนะ ตอนนี้ยังไม่ชวนเราไปไหนแต่ผมว่าถ้าเกิดชวนเขาว่างเขาน่าจะไปเดี๋ยวถ้าเป็นแฟนเดี๋ยวผมบอกผมไม่ขี้โม้อยู่แล้วเดี๋ยวพี่เจอเขาไหมล่ะพี่ถามให้หน่อยดิ
ก็รออยู่นะคะว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวใช้คำว่าแฟนสักทีนึงคือคู่นี้เนี่ยเคมีเข้ากันแล้วน่าลุ้นอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ